ครับ Get a new job.
นี่มันต้องอย่างนี้เนาะครั้งที่เรานั่งอ่ะเออเอาน้องๆต้องถ่ายตัวเองด้วยเวลานั่งนั่งไง นั่งขัดสมาธิ
เห็น
บอกนั่งบนกระเป๋า ถ้าน้องตัวใหญ่กว่านี้
เออ ต้องเหมือนลูกลิงอ่ะ
ไม่ค่อย feel like home หน่อยอ่ะ ไปที่ไหนก็ไม่ feel like home กลับมาบ้าน feel like home หน่อย
เออ
ไฟแดงเนี่ยก็เป็นร้านกาแฟร้านกาแฟอยู่ฝั่งนี้ไฟแดงหน้า
คืออ้อมบล็อกนี้มา
แต่ก่อนตรงเนี้ยเป็นไรแดนแต่ก่อนตรงนี้น่ากลัวแดนบอก
หรอ
Low income housing.
No income housing
Low.
low income housing เนี่ยริมน้ำเนี่ยมาเดินเล่นได้
รู้
Government paid.
อ๋อ
ตอนนี้เขา renovate ใหม่ทำดี
แล้วคนพวกนั้นถูกย้ายไปอยู่ที่อื่น
Stay here.
อ๋อ
A third still stay here. One third.
นี่ บ้านหลังที่สองเห็นป่ะ พี่กับแดนมาดูไว้
สีขาวอ่ะ
เออแต่ไม่มีปัญญาซื้อ อย่างสวยเลยเนี่ย
อืม
อยากได้
เอาไหม
อยากได้
<laughs> เท่าไหร่อ่ะ
เกือบถึงแล้ว ร้านนั่นแหละ 1 million เนาะ $1 million นะ
อืม
ไม่ใช่บาท เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วเนี่ยข้างหน้าคอนโดคือตรงนี้จำได้ยังแม่ข้างหน้าคอนโดคือเนี่ยถนนเส้นเนี้ย I plan ว่าพรุ่งนี้จะลงเรือเพราะดูอากาศดี
Water taxi?
เออ water taxi จาก
$20.
ไม่ถึง
$20.
ish โอ้ย ไปดูทำไม $6 เองอะ
It's one way.
ก็ one way ไงไอ้นั่นมัน one way พอแล้วก็มาขึ้น Michigan Avenue แล้วก็เดินเล่น Michigan Avenue
Gonna what, drive to Chinatown?
เออขึ้นมาไชน่าทาวน์ ไป
How about on the way back though? Another $6?
ไม่ I ก็นั่ง Uber กลับบ้านเลย
Car.
ไม่เอา car ไปนั่ง Uber ไป เอาของลงก่อนไหมหรือยังไงเอาคนลงก่อนตอนเนี้ย <laughs> ขาจะนำแล้ว อ่ะคนลงก่อน Navy Pier ในวันฝนตกค่ะ โอ้โห เข้าได้เข้าได้ เข้าได้
ด้านนี้ฟ้าใสแล้วอะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันคะ
เนวีเพียค่ะ นี่เข้าเมืองแล้วค่ะ
โอ้โห สวยงาม นี่ค่ะ Navy Pier จริงๆ
กินด้วยกันไง
เบอร์รี่ มัทฉะ เลมอน
เออเดี๋ยวกินด้วยกันไม่หมดแหละ โอ้ยมันน่ากินอ่ะแย่ อันนี้น่ากินมาก ฮะ ๆน่ากินมาก น่ากินมาก ถ่ายรูปก่อนทำ
เราจะเอาทุกอันจานเพิ่มไหม
แต่ซอยนี้มันเย็นอะ มันไม่โดนแดดหรือเปล่า
อืม เป็นไปได้
อ๋อหนาวอ่ะ
ทำไมบ้านเขาถึงต่ำกว่าถนน
เพราะเขาโง่เจ้าของบ้านเขาโง่
อยากรู้
เพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีเครื่องทำความเย็นนะเอ้ย ยิ่งต่ำยิ่งดี ห้องที่ถูกที่สุดคือห้องใต้หลังคา
เพราะว่าร้อน
เพราะว่าหนาว
อ๋ออ๋อต่ำอุ่นกว่าเหรอ
ชอบอุ่นกว่า
ทำไมอ่ะ
ท่านดีอ้วน Google มั้ย เอ๊ะ เอ๊ะ
รถไฟอยู่ไหน
แล้วรถอ่ะ เองหมดใหญ่มาก
อืม
โบสถ์ดูใหม่มากเลยนะ
เออเออ จริง
เหมือนเคยมาเลย ตอนเด็ก
ชาติที่แล้วเป็นคนสร้าง
ภาพเรามันแบบดีอะ อยู่ได้ไหม ได้
อยู่ได้
เสื้อ60โดน tax ไป6 บาท อันนี้คือบ่นมาทำไมเราโดนชาร์จ
จริงเหรอ
tax ไป6 บาท
10%
ก็บอกแล้วว่า10%
เออ
เราคูณ tax ก่อนแล้วก็ค่อยกำหนดราคาไทย มีคนเถียงกันว่าทำไมกล้อง Action Cam ไม่ใช้ ชิป เซนเซอร์ขนาดใหญ่จะได้เก็บแสงได้เยอะๆเขาก็เลยบอกเถียงกันว่า
อ้าว
ถ้าจะใช้ชิปขนาดใหญ่แล้วใช้ เลนส์รูรับแสง เท่าตัวเนี้ย
เออ
มันก็จะหลังเบลอ
อ๋อ
แล้วถ้ามึงแล้วมึงเล่นเซิร์ฟอยู่แล้วหลังมึงเบลอชัดตีนมึง รู้สึกยังไง นึกออกว่า
ร้องไห้
ติดอยู่ที่บอร์ดอะแล้วชัดอยู่ที่ตีนอะ
ร้องไห้
เขาก็เลยบอกว่า
ก็เลยยอมมืดดีกว่า
ไม่งั้นก็ต้องใช้เป็น รูรับแสงแคบมากๆมันก็จะเสีย
เออ
purpose ของตัว ตัวกล้องอยู่ดีอะไรเงี้ย
อ่า
ตอนนี้เขาก็เลยยังไม่รู้จะทำยังไง อันนี้เหรอ
อุ้ยต้องรีบขึ้นแล้ว
เปิดไงก่อน เปิดไงก่อน
นะครับกดกดกดแล้วงัด
กดระงับเออ
เออ
โดนคันหลังด่าอยู่
เออแล้วไปดูนั่งข้างกลางเลย ได้เปล่า
ไม่ใช่ เทสลา
เทสลา
โอ้มันกว้างเนาะ เหมือนอยู่ใน
ว่างไหม ก่อนนะ
อ๋อคือบอร์ดเกม
อันนี้คือซื้อมาใหม่เหรอ
โอ้ยอันนี้มันคือมันเปิดได้ทั้งอันเลยเหรอ
เออจริงด้วย
ดูได้อย่างเดียว
ไม่ใช่หมายถึงดูอ่ะ
เหมือนของเล่นเนาะ
แล้วมันทำให้ปิดได้ปะ
อ้าวแล้วไปเดินกันมาจากนู้นก็ไกลอยู่นะ
ปิดยังไง
ไกลป่ะ
กด stop เลย
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะคะเพราะว่าไม่เคยทำหม้อใหญ่
วันนี้เมนูอะไรคะ
ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ กุ้งหมู กุ้งหมูหมึก โอ้โหเอาใส่วิดีโอ อ๋อ เอาที่ดีที่ดีที่ดีเลยเว้ย
You guys want to wait for the retirement.
ยาไหนสีเขียวฝั่งรู้รัดแจง
ผู้ช่วยกุ๊กนะคะ อันนี้เมนูอะไรคะ
ตำเต็มใส่ปลา
Immediate boss, put the one here, and if I push, I stop.
แอบหวานนิดนึง
Push, push, push. But I think I get the same result that nobody wants to change because it's still making money in fear.
มันกดขยายได้ปะขยาย
ไม่อันนี้ขยาย
โอเค